สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
พาแลก
ก่อนจะไปถึงรายการนะถามก่อนนะ
ครับ อืม
ทานข้าวแล้วปวดท้องไหม
พี่ขาทานข้าวแล้วน้องมะแดงทานข้าวตั้งแต่สองทุ่มเนี่ยพี่
ตายยัง
ถ้าตายพี่พี่จะวิ่งว่าผีหลอกอะสิคะ
ท่านผู้ชมครับมีใครทานข้าวไทยนะ
ครับ
ปวดท้องเสียชีวิต
อืม ครับ
ดับดิ้นต่อหน้าต่อตาไหมครับ
อืม
เออพี่แล้วเมื่อวานเนี่ยไอ้นักร้องอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้ The Voice เออรายการซึ่งแบบพี่
The Voice ก็อะไรพิเชษนะ
ไม่ไม่กี่
คิงพิเชษ
พี่ไอรายการเนี่ยนะมันไม่เจียมหนังหัวมันเลยนะ
อืม
ไปจัดที่สนามราชมังคลาเนี่ย
คาดว่าคาดว่าโอ้โหจะต้องได้อย่างน้อยนะเท่ากับเสื้อแดงไปจัดที่ราชมังคลาเหมือนกัน
คือแบบไม่ได้คือไม่ประเมินตัวเองเลย
ปรากฏว่า เวที หลังเวทีจบข่าว
คือ
โค้ชบอกโอ้โหปวดหัวเลยเสียดายไม่น่าเชื่อว่า
คือ
The Voice สร้างตัวเองนี่คิดว่า คือ make up ขึ้นมาเยอะเกินไป
คือเป็นเมคอัพคือ
มัน make up เกินเกินเกินมากเกินไป
ไม่ Voice นี่จริงๆแล้วรายการต่างประเทศผมชอบนะ
อ่ะใช่ใช่ดีดี
ชอบอ่า
เออแต่ว่า
เกรดคนละเกรดเลย
ของเรานี่รู้สึกว่าขอโทษนะขออนุญาตวิจารณ์หน่อยผมรู้สึกว่ามันยังขาดขาดอะไรกัน
ครับ
คือ
เกินนะฮะแล้วก็แล้วก็ไอ้คนที่มาเป็นเป็นอะไรนะ judge
คือ เป็นอะไรเขาอะไรนะพี่ที่
commentator
นะฮะ
อ่า
อ่า commentator
อ่าหรือว่า commentator หรือบรรดากรรมกรกรรมการทั้งหลายเนี่ย
เออ อืมอืมอืม
เออยังไม่เจ๋งพอนะครับ
คือคือพี่
ยังยังยังไม่เจ๋งพอ
ถ้าเกิดจะมาเป็นอ่ะสมมุติถ้าเกิดว่าคนจะมาเป็นต้องระดับเบิร์ด
อ่า
ครับ
อ่า
อืม
นันที่นันที่เขาเป็นนักร้องจริงๆเบิ
แล้ว
อืม
ร์ดนันทิดา
ก็เป็นที่ยอมรับ
มืออาชีพนะ
อ่ามืออาชีพ
เออนะ
อ่านี่
จริงๆไม่ใช่ประเภทแบบขายเทปก็เจ๊ง
นี่ใครก็ไม่รู้
ก็แปลกๆนะฮะ
อ๋อแล้วก็คือพี่พูดถึงไอ้
อืม
The Voice เนี่ยเขาก็มาโพสต์เดี๋ยวขออ่านได้ไหมพี่เพื่อที่จะได้ไม่ผิด
อืม อะไร เรื่องอะไร
เรื่อง The Voice นี่ไง
ทำไมทำไมต้องไปไปมันบอกว่าเมียมันไปกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคือคือเราน้องมะแดงเป็นคนประเภทแบบไม่ใช่ไม่ใช่บูสกายของไอ้ชวนนที่มันใส่ร้าย
เออ อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ป้ายสีชาวบ้านจะช่องเขาก็ต้องอ่านให้ฟังเลยนะคะคุณพี่ขาเขาบอกหืมพอจะหาย
อ๋อ อ่าฮะ อืม อ่าเดี๋ยวขอทีมงานเอาภาพขึ้นมาเลยฮะพิเชษฮะเอาภาพพิเชษขึ้นมา
อ่ะ ภาพเขาบอกขึ้นมาเลย
ลองจ้า
เขาบอกว่า
เอาภาพขึ้นมาพิเชษฮะ
King พิเชษ The Voice ก็บอกว่า
อ่า หน้าตาอย่างเงี้ยครับ
พาภรรยามาโรงพยาบาล
เอาขึ้นยังเอ่ย
อาหารเป็นพิษคาดว่าน่าจะมาจากข้าวเน่า
อ่า
ที่มันที่มันเอามาขายกันแน่ถึงขนาดระวังตัวแล้วต้องระวังคนในครอบครัวจะไปทานอะไร อีกเซ็งอ้าว
มันบอกไม่น่าเชื่อจะมาเกิดเรื่องจะมาเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
พี่
อืม
พี่แยกพี่บีแซมแยกข้าวข้าวดีกับข้าวเน่าออกนะ
แสดงว่ามันเสียเนี่ย เขาเรียกอายตนะ
ผมไม่รู้เรื่องฮะ
ผู้ผู้ภาษาภาษาธรรม
ผมไม่เคยเห็นข้าวเน่า
ภาษาธรรมเนี่ยนะอายตนะ
อายตนะ
เออ
หมายถึงว่า
รูปรสกลิ่นเสียง
ภาษา ภาษาทั้งหกเนี่ย
เออเออ
นะมันเสียไปเรียบร้อยแล้ว
คือพี่ข้าวเน่าอ่ะคือข้าวเน่า
เอา เอสเอส ลงนิดนึงฮะ
คือข้าวเน่าเนี่ยนะพี่คือมันก็ต้องมีกลิ่นแล้วของมันเน่า
อ่า ไม่
แล้วคุณกินเข้าไปได้ยังไง
ไม่ใช่ที่เน่าจริงๆนะ
ครับ
คือปากมันอะ
สติ
เออ
จิตวิญญาณ ของไอเนี้ยเน่า
คือคนเราแหละพี่กินหมาสุนัขข้างถนนมันยังไม่กินเลยข้าวเน่าแล้วคุณเป็นคนเนี่ยคุณไปกินข้าวเน่าได้ไง
อ่าใช่ถูกถูก อ่า
ผมพยายามมองมันอย่างมันอย่างนั้นนะมาจะโพสต์แบบเฮเฮอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าวิธีโพสต์แบบนี้เนี่ยกำลังเข้าข้างกับผมไม่ได้บอกนะว่าคุณเป็นสลิ่ม
อืม
สลิมนี่แหละครับพี่ขาหนูบอกเลย
ผมพยายามบอกว่าคุณไม่ใช่สลิ่มนะแต่ว่าวิธีโพสต์ของคุณเนี่ยนะครับคือการวิธีโพสต์ที่พยายามที่จะร่วมคุณจะสังเกตนะฮะมันมากันเป็น
ชุดชุด
อ่า
ชุดๆอ่าเป็นกระบวนการเลยนะครับอย่างนางสาลีอ๋องสมหวังอะไรเงี้ยนะฮะ
ชุด
อ่า
มากันใหญ่นะฮะ
โอ้ยพี่มูลนิธิผู้คุ้มครองผู้บริโภค
มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
คือเราต้องต้องแฉหน่อยนะคะคือมูลไอ้มูลนิธิเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอธิบายนะฮะคำว่า
เออ ว่ากันให้เละเทะไปหมด
องค์กร
ครับ
องค์กรกับมูลนิธิเนี่ย
อืม
มันคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องนะฮะที่อะไรนะที่ของของเราเนี่ยสคบ
ครับ นั่นสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
นะสำนักงาน
อันนั้นเป็น
ครับ
เป็นสคบนี่เป็นหน่วยงานของรัฐนะฮะ
ครับเป็นหน่วยงาน อันนี้
อืม
ไอ้มูลนิธิอะไรเนี่ย
เป็นเอก
อืม
เป็นเอกชน
เป็นเอกชนแล้วก็คนก่อตั้ง
ครับ อืม
เป็นชุดบุกเบิกนะฮะก็คือรสนาโตสิตกูล
อืม
แล้วคือทาง่มูลนิธินี้นะครับท่านผู้
ใช
อ่า
ชมครับก็ไปฟ้องจะทวงคืนปตท
อ่า
แต่ว่านะคะก็ตั้งแต่
อ่าฮะ
เงือบ
คือไม่ใช่เงิบอย่างเดียวค่ะคุณพี่ขาก็คือรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมีหุ้นเกือบสองแสนหุ้น
อืม อ่าเฉพาะของของของมูลนิธินี้
เออเป็นเจ้าของยืนหุ้นอ๋อ
ของของเครือของเครือแล้วเขาก็บอกว่าอุ๊ยนามสกุลเดียวกันไม่รู้จักกันหรอก
อ่าเครือในกลุ่มนี้แหละ
<laughs>
จะขู่จะฟ้องหนังสือพิมพ์สยามรัฐเนี่ยนะพี่นะ
แล้วแล้วแล้วเนี่ยแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ากรรมการที่ออกมาทำเป็นพูดนะบอกว่าอุ้ยเราไม่สามารถจะบอกไอ้ที่ว่า
อ้าว
อ่าที่มาที่ไป
ว่าเอ่อแลบไหนอะไรไม่รู้นะ
อ่า
อ้าว
คุณคุณไม่แน่จริงนี่หว่าถ้าคุณแน่จริงคุณบอกมาสิว่าแลบไหนเพราะแลบที่มัน
<laughs> เรียกว่า
test เรื่องแบบนี้ได้ในประเทศไทยมีอยู่แค่สองแลบ
อ่า
พี่ค่ะ
คุณบอกมาเลย
มันไม่มีค่ะมันไม่ได้เทสค่ะ
เออ เอาละโอเคครับผมผมพยายามให้ให้โอกาสคุณนะว่าคุณ test หรืออะไรเนี้ยคุณต้องบอกมาว่าคนที่คุณ test เนี่ยผมเชื่อได้หรือเปล่า
เออ
อืม
นะฮะประชาชนทั่วไปเขาเชื่อหรือเปล่าไม่ใช่ว่าคุณจะพูดพล่อยๆว่าออกมาอย่างเงี้ยผมก็ออกได้แล้วคุณเองคุณก็ต้องรับรู้ว่าคุณได้ไปเป็นใหญ่เป็นโตได้ตำแหน่งในในกรรมการเนี่ยนะเออไปเป็นกรรมการอยู่ที่อะไรนะเออเออ
อ่า อ่าบอร์ดของค่ะ
การเคหะ แห่งชาติเนี่ยในสมัยรัฐบาลในสุรยุทธ์จุลานนท์
อ่า
คุณพี่ขาน้องแมลงไม่ได้พูดนะคะแต่ว่า
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่พี่ก็คือคือไอ้มูลนิธิเนี่ยนะคะพี่ก็คืออยู่ดีๆโอ้ออกมาแถลงข่าวใหญ่โต
ครับ
อ่า
เออ
ห้าสิบสิข้าวสี่สิบกว่า
สี่สิบหกถุง
ผมจะ
สี่สิบหกถุงเอามาถุงละยี่ห้อ
สี่สิบหกยี่ห้อ
เอามาถุงละ
เออ
สี่สิบหกยี่ห้อไม่บางบอกอย่างนี้เอาข้าวมั่วสี่สิบหกยี่ห้อแต่ไม่บอกจำนวน
เออ เออ
นะ แล้วก็บอกว่ามีอยู่หนึ่งถุงเอ้ยมีหนึ่งยี่ห้อโคโค่อะไรเนี่ย
อ่า
ทุเรศมากเลยนะเรื่องนี้
มี มีไอไอสารในเมทาโฟไมด์
อะไรคือมีสาร
อ่า
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอ้ยหกสิบเจ็ด
ปนเปื้อน
พี พี เอ็ม
ครับ
โอ้โหตายแล้วตกใจ
เออเราฟังแล้วตลกอืม
พี่แล้วก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นะคือเขาบอกว่า
มี พี พีเอ็ม
ฮะฮะ
เนี่ย
คือคือเขาบิดเขา
จับ
เออ
อ่าบิดเบือนไป
บิดเบือน คือ
ครับ
หน่อยนะ
เขาเขาเขากำหนดค่าคือถ้ามันสูงกว่านั้นก็คือ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
อืม
ก็คือผิด
อืม
ครับ
ถ้าต่ำกว่าก็คือใช้ได้ใช่ไหมครับพี่แต่มีการบิดเบือนอีกว่าสิบสองยี่ห้
อืม อืม อ่า อืม อืม
ไม่มีสารปนเปื้อนและอีกที่เหลืออีกเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า อ่าเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
มีสารมีสารปนเปื้อนตั้งแต่น้อยถึงมาก
นี่นี่
อืม
นี่คือวิธีบิดเบือนนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็วิธีพูดนะฮะ
อืม
ประเภทเด็กผมเข้าใจว่าคุณต้องไปศึกษาจากพรรคประชาธิปัตย์มาแน่นอนเลยนะฮะ
อืม ครับ ไม่ใช่
หรือไม่ก็ไม่ได้
มาจาก ต้นสังกัดเลย
มาจากต้นสังกัด
อย่าต้นสังกัดเลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณต้องตอบไปสิว่าไอ้ไอ้ที่มันเกินเนี่ยมันมีอยู่การเดียว
อ่าฮะ
อ่าและที่นอกนั้นก็คือผ่านหมด
นะที่เหลือนะเขากินได้มาผ่านหมด
คือ คือมันมีมาตรฐานถ้าต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือผ่านหมด
เออ ใช่
โอ้ยปวดท้องกินข้าวมา
แล้วแล้วสรุปแล้วเนี่ยนะคะคุณสารีขาคุณสารีนี่นะไปตรวจสอบมาจากมาจากแลบตรงไหนเหรอคะคุณสารีขาหรือว่า
จะบ้ากันใหญ่แล้วเออ เราอยากถามอ่ะ
รู้จักรู้จักสกายแลบไหม
เขาบอกว่าพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าอะไรนะศูนย์ศูนย์ทดสอบฉลาด
อืม
เออ
ซื้อ
อ๋อเขาก็ตั้งเขาเองผมก็ตั้งได้
เออและไอ้ศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อเนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร
มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก่อนมันอยู่ตรงไหน
เออ
อยู่ตรงไหน
ตรงไหนเออ
มีแล้วพี่แล้วไม่ใช่นะเขาบอกว่ามีการทำการทำเนี่ยมีคนเขาบอกว่าจะต้องมีการล้างหมายถึงว่า
เออ
เออ
ทำหนึ่งครั้งเครื่องมือจะต้องต้องเคลียร์
ใช่ใช่ต้องต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์
ใช่
แล้วคุณมีวิธีการทำยังไงคะเออ
เออเซตใหม่ไง อืม
คือจริงๆไม่ใช่แค่ล้างนะเขาจะต้องใช้วิธีการฉีดไอ้ที่บางอะไรบางอย่างเข้าไปนะแล้วก็
อ่า
อืม
ทำตรงนั้นเป็นสุญญากาศแล้วถึงจะทดสอบใหม่
อืมครับ
อ่า
อันนี้คือหลักของการทดสอบทางทางด้านที่เป็นวิทยาศาสตร์นะผมเข้าใจนะฮะว่าคุณพยายามจะพูดให้เป็นวิทยาศาสตร์แต่ที่ผมฟังแล้วผมรับ
อืม
มันโง
ไม่ได้
อืม่แต่ที่รู้ๆนะไอ้ไอ้มูลนิธิเนี่ย
ครับ
ได้ข่าวว่าสสสเนี่ยเขาเขาเอื้อเฟื้อนะ
อ๋อแน่นอน
อ้าวคุณพี่ขา
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ามีหมอ
เพราะเป็นมันเป็น เอ็น จีโอ
ฮะไอหมอโรคเลือดอะค่ะ
หมอคนหนึ่งน่ะสมโรจน์อะไรชุนหสวัสดิกุลเนี่ยเป็นคนเริ่มต้น
อ๋อบรรบรรบรรจงบรรจงมัน
แล้วมันเป็นใครครับพี่
เออ
มันบรรจบบรรจบ
คนนี้
ก็ก็คือคนคนนี้เนี่ยคือคนเริ่มต้นของไอ้พวกนี้ทั้งหมดนั่นแหละ
บรรจบ อืม เป็นไอ้
อ๋อ
เนี่ยจะ
รู้จักบัตรบรีไหม
เออ
อะไรคะ
ไอ้มูไอ้อะไรการรักษาตัวแบบบัตรบรี
อ๋อวารีบำบัด
เออ
บัตรมันใช้ชื่อบัตรบรี
ค่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
ชื่อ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 ศูนย์เขาเนี่ยศูนย์บัตรบรี
อ๋อ
ตอแหลจริงพี่คือ
วิบัติจริง
ผมถามจริงฮะเอาเอาคุณไม่ต้องถามเลยโทษนั้นขอขออนุญาตน้องมดแดงหน่อย
คือไม่
พวกคุณเนี่ยที่ออกมาพูดทุกวันเนี่ยพวกคุณกินข้าวทุกวันหรือเปล่าแล้วคุณเป็นโทษนะครับ
ๆไม่
เป็นตะกรวดอะไรบ้างหรือเปล่าในการกินข้าวเนี่ยหรือคุณกินหญ้า
เขากินหญ้า เขากินหญ้า
เออ
แล้วเสร็จแล้วประเทศชาติเสียหายขนาดไหนคุณไม่สนใจ
ผมกินข้าวนะ
วันนี้พี่วันนี้มีข่าว
อืม
เลวทรามมาก
อีก วันนี้มีข่าวอีกที่
อะไร
อืม
อินเดีย
อ๋อข่าวอินเดีย
ที่มีการตายคือ
โอ
คือไอไอสลิมเนี่ยนะในพันทิปในไอธันวาไกรเลิกเนี่ยนะ
้ย โอ้โ
น่า
ครับ
ห
เออเออ
คือโอ้โห
เป็นลูกเป็นเต้าอะไรของไกรเลิกตระกูลไกรเลิก
ก็ไม่รู้ก็คือไอ้สอสอสอบตกได้หกร้อยคะแนนกะ
ตระกูลนี้ก็รู้อยู่เออ
อ๋อ
ว่าจะจะทำแบบนี้แล้วพรรคประชาธิปัตย์จะเอาไปเป็นสส
อืมอืม
ไปแทนไปแทนหมอวรงค์เหรอ
เออ
ฝันเลยเถอะ
ไม่พี่คือรีบออกมาเลย
อ๋ออินเดียตาย
อินเดียตายออกมาตายเพราะข้าวแต่ว่าไม่อ่านภาษา
อ๋อเขาแต่น้ำมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อ่านเนื้อหา
ไม่อ่านไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษค่ะคุณพี่
อ๋อ
คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือเขาแบบข้าว
อืม
เออ
สารตกข้าวในข้าในข้าวหรือผักแต่พอหลังๆมาเขาก็มีการ
อืม อืม อ่า
อืมอืม
วิเคราะห์วิจัยกันว่าเกิดมาจากน้ำมันปนเปื้อน
อ่าอ่าอ่า น้ำมันอืมปนเปื้อนใช่ นั่นนะ
แล้วคนขายน้ำมันก็หนีไปแล้ว
อ่านั่นแหละ
นี่คือสันดานของไอ้พวกสลิม
คือจริงๆจริงๆงานนี้นี่กรณีที่ไอ้อะไรมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
ทำนี่นะฮะมันมีผลทำให้ ต้องเรียกว่าคุณสร้างปัญหาพวกผมนะ
ยังไงคะ
เอา
ปกติเนี่ยข้าวข้าวสารในไทยนะ
อืมอืม
อ่า
ไม่รมนะ
อืม
ไม่รมไม่รมไม่ไม่รมเมทาโบไบนะ
ไม่รมยา เพราะว่ามันไม่จำเป็น
เพราะมันมันจะเป็นเพราะมันขายเลยทำมาขายมาเลยไม่ก็โอเคครั้งนี้ก็ไปเลยอย่างเงี้ย
อ่ามันไม่ต้องเก็บ
อืมอืม
นะฮะสังเกตท่านผู้ชมสังเกตได้ครับซื้อข้าวมาอย่างผมเนี่ยซื้อข้าวมาเนี่ยผมไม่ได้ผมบ้านผมเนี่ยนานๆหุงข้าวที
อ่า
ครับครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยนะข้าวในถุงมอดขึ้นแล้ว
อืม
นี่ไม่รู้จักแล้วเนี่ย ผมมาหุงข้าวนะซาวข้าวเองก็มือแล้วผมเนี่ยผมถือหลักเก่า
เออ อืมอืม
ผมตั้งแต่ผมโดนเรียนมาสอนมาตั้งแต่ตอนเรียนเรียนประถม
ครับครับ
อ่า
ที่โรงเรียนพปรราชวิทยาลัยนะ
อืม
อ๋อ
นะฮะเขาสอนมาว่าซาวข้าวเนี่ยครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใช่เพื่อไม่ให้สารอาหารในนั้นมันเสียหายไป
อ่า ไม่ให้สารอาหารมันหายเพราะว่ามันโดนขัดออกไปหมดแล้วจากไอ้จมูกข้าวก็ดี
ใช่ใช่
ผิวเปลือกอะไรก็ดีเนี่ยนะฮะตอนที่ผมเรียนนี่เอาข้าวเหลืองๆนะข้าวเคลือบเนี่ยวิตามินนะ
อืม
ระดาวสดับหม่อมราชวงศ์สดับระดาวันเอามาขายเนี่ยผมจำชื่อได้เลย
อ๋ออ๋อท่านท่านเอ้ยท่านทำกับข้าว
อ๋อเจ้าแม่ครัวหัวป่
อ่า
อร่อย
า
เนี่ย
เจ้าผมไม่เคยบอกมา
นะฮะ
ไม่ไม่ครัวหัวป่า
เนี่ยผมผมยังจำผมได้อยู่นะแล้วเสร็จแล้วก็สอนสอนมา
ครับ
แล้วคุณพี่ขา
ผมเอามาแล้วมานั่งกินกินกิน
ไม่แล้วคุณพี่เขาสอนไหมคะว่าเวลาที่จะหุงข้าวเนี่ยนะคะต้องเอามือจุ่มลงไปหนึ่งข้อค่ะหนึ่งข้อ
รู้แล้ว ไม่ไอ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 ฟังเข้ามาดูดูเด็กเขาทำเนี่ยอันนี้ทำเองก็มือจิ้มเลยโชะแค่นี้ละกินได้
ไม่ได้ฟัง ไม่ได้คุณพี่ค่ะ
ผมเอาข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมที่นี่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่ที่ไอไอคณะกรรมการของมูลนิธิเขาพูดเนี่ยนะเขาบอกว่า
อ่าว่าไงฮะ
เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยนะฮะระหว่างประเทศที่เขาเรียกว่าโคเด็ก
อ่า
นะฮะ
โอเด็ก
คุณเด็ก
การเนี่ย
คือองค์กรอนามัยโลก
อืม อืมอืม
นะฮะเขาบอกว่าจะต้องมีหกสิบเจ็ดมามีอยู่อันเดียวอะ
อ่ะ
อ้าวอันเดียว
หกสิบเจ็ดสี่
ห้า
อ้าว
ห้าสิบห้า
โกโก้
ที่เหลือไม่มี
แล้วพอเจ้าของโกโก้เขาไปถามว่าเขาต้องการจะดูว่าคุณไปสืบมาได้ยังไงเนี่ย
เออ คุณไม่ให้นะฮะ
ไม่ให้
เอาตกลงไม่ให้
แล้ว แล้วคุณรู้ป่ะมันมีมีวิธีหน้าด้านเพื่อเพื่อต่อยเฮ้ยบางนั่นเป็นเรื่องของมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกโคเด็ก
อ่า
นะฮะแต่บางประเทศเขาต่ำกว่านั้นนะอย่างเช่นอินเดียเขาบอกยี่สิบห้า
อืม อ่าจีนจีนห้า
มิลลิกรัม จีน
ห้า
เปอร์
ห้ามิลลิกรัมอะไร
ห้า อ่า
นี่แล้วความจริงมันมีมันมีมันมีคนเขาไปสืบลึกอีกคือผมก็ไปอ่านตามเว็บไซต์เนี่ยนะพี่
เนี่ยคุณจะบ้าเหรอ อ่า
อืม
ครับ
มันจะมีอินอินผมก็ไม่เข้าใจคือ inorganic กับออร์แกนิก
อ๋อ
อืม
คือมันจะมีมาตรฐานของแต่ละประเภท
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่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 
อืม
อีก
ใช่
อืม
คือเราไม่คือน้องแดงเป็นนักสังคมศาสตร์ค่ะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าโง่ค่ะ
ครับ เหมือนกัน
และที่สำคัญนะกรณีกรณีตัวนี้ไอ้กรณีสาร
อืม
ปนเปื้อนที่อยู่ตรงเนี้ย ในไทยเนี่ยมันยังไม่มีมาตรฐาน
นี่ผมจะพูดอะไรให้ฟังไหมเขาสรุปตอนท้ายว่าไงไหมไอ้คนเนี่ยและเนี่ยการนิการมูลที่ผู้โรเขาบอกว่าเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งผลักดันองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค
ยังไงฮะ ครับ
เพราะจะ
คือเรื่องของเรื่องว่าคุณจะไปร่วมกันตั้งองค์กร
อย่าตั้งองค์กร
ตั้งกับ
นี้แหละ
ป้า
องค์กรคือจะมาเอาเงินงบประมาณ
<coughs> เขารู้ทันนะจะเอาเงินรัฐบาลอย่า
อย่าครับ อย่าให้มันตั้งเด็ดขาดเพราะว่าถ้าตั้งเนี่ยนะปกติทุกวันเนี่ยนะฮะ
อย่านะครับ
หลังจากที่รัฐบาล
ครับอืม
ทำนโยบายจำนำข้าวรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
อ่า
อืม
อะไรคะ
ตามตามจังหวัดชายเอทางภาคเหนือภาคอีสานนะ
ครับครับ
อ่า
เขาขายข้าว
อืม
ตามเองขายเองครับ
ทำเองขายเอง
ฮะฮะฮะ
ใช่ฮะ คือจะเอาข้าวอะไรล่ะ
อืม
เออและไอ้พวกนี้นะ
เขาตามเองขายเองแล้วก็เขา